ป่าเก่าแก่แห่งนี้มีเรื่องเล่ามากมาย หนึ่งในนั้นคือเรื่องของวิญญาณเด็กผู้หญิงที่ชอบปรากฏตัวให้คนเห็น ว่ากันว่าถ้าใครหลงเข้าไปในป่าลึก จะได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาตามลม ใครอยู่ตรงนั้น เสียงเล็กๆนั้นดังมาจากด้านหลัง เมื่อหันไปก็พบกับร่างเล็กๆ ในชุดสีขาวซีด ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ดวงตาของเธอเศร้าสร้อย เหมือนกำลังรอคอยใครบางคน หนู หนูเป็นใคร ฉันถามด้วยเสียงสั่นเครือ เธอไม่ตอบ เพียงแต่ชี้มือเข้าไปในป่าลึก ก่อนจะค่อยๆจางหายไปต่อหน้า ฉันตัดสินใจเดินตามทางที่เธอชี้เข้าไป พบกับซากกระท่อมเก่าๆที่พังทลาย ภายในมีตุ๊กตาขาดๆวางอยู่ ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหู แม่อยู่ไหน ฉันขนลุกซู่ รู้สึกได้ถึงความเย็นเยียบจับขั้วหัวใจ เรื่องเล่าว่า วิญญาณเด็กน้อยตนนี้ รอคอยแม่ที่หายตัวไปในป่าเมื่อนานมาแล้ว และจะคอยหลอกหลอนคนที่เข้ามาใกล้ เพื่อถามหาแม่ของเธอ จากวันนั้นฉันไม่เคยกลับเข้าไปในป่าเก่าแก่นั้นอีกเลย และทุกครั้งที่ได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณสาวน้อย ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสงสารและหวาดกลัวไปพร้อมๆกัน